สวัสดีครับมื้อนี้ก็ สิพามาอัปเดตเนาะ ครับผม อัปเดตทุเรียนสองเดือน กับอีกสิบสาม มื้อครับผม ตัวนี้ ก็คือลักษณะแปลงนี้ปลูกทุเรียนต้นน้อยเนาะ ต้นราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ครับผม แปลงนี้ก็ ต้นคู่ครับ ระยะ ห่าง ก็คือ สิบ คูณเก้าครับ เก้าเมตรเนาะ แต่ว่าปลูกคู่ห่างออกหาสิบขางหาสิบก็เป็นเก้าคูณเก้าแล้วครับ ก็คือปลูกวันที่หนึ่งพฤษภาครับ ตัวนี้บ่ได้คุ้มแล่นเนาะ นี่แหละเพิ่งได้ยอดครับ บรรยากาศตอน เช้าแล้วครับ ประมาณสามโมงเช้า ครับผม ก็คือปลูกใส่แดดนี่แหละ บ่ได้คุ้มแล่นเลย ก็คือลักษณะนี่ใบเก่ามันตัวนี้ครับทานใบเก่า กำลังได้ยอดใหม่มากครับ ก็คืออาจจะมีรุดร่วงแน่ครับผมเพราะว่าไม่เลี้ยงในแล่นเนาะ พอมาเจอแดด มันก็มีโอกาสเหี่ยวแน่ครับร่วงหล่นแน่ปกติ ก็คือแปลงนี้ก็ยัง ทุกต้นครับผม แปลงนี้กับ ว่าแม่นแปลงของผู้ใดหรอกครับแปลงของน้องสาวเนาะ ก็คือสันตินี่ปลูกให้กับมือเลยครับ ในการฉีดหวานฉีดยาก็ ให้เขามาดูแลเอาขึ้นน้ำ ครับผม ก็คือแนะนำเข้าไป ว่าอยากได้สวนทุเรียนก็เลย พาเฮ็ดครับ นี่แหละลักษณะ ก็คือผลตอบสนองนี่ดีครับ ก็คือถอดยอดทุกต้นเนาะ ตัวนี้ นี่แหละครับ ก็คือการขึ้นน้ำเขาก็ ถึงเป็นหน้าฝนก็ต้องขึ้นครับทุเรียนน้อย ผ่านไปได้สองมือ มือสามก็ขึ้น ลักษณะการหาหญ้าหาหยังมาคุ้มเนาะคุ้มโคนเพื่อเก็บความชุ่มชื้นไว้ครับ กันรากฝอยมันตายตัวนี้ เพราะว่าไม้ที่ยังบ่แข็งแรงก็คือ มันจะอ่อนแออยู่ก็คือคันเฮาคุ้มรากคุ้มโคนไว้นี่ มันก็เก็บความชุ่มชื้นบ่ให้ รากฝอยมันถูกแดดโดยตรงเนาะ ครับ ถึงต้นจะถูกแดดแรงปานใด แต่ว่าคันมันได้ทรงโตแล้วครับ บ่มีตายครับ ก็คือคันแดดร้อนๆใบมันจะเหี่ยวจะยุบอยู่ แต่ว่าฮอดยามตอนแลงมามันก็จะซื่นครับ เพราะว่าปากใบมันปิดเนาะตัวนี้ ก็คือสำหรับมือใหม่ ก็คือ ไผอยากปลูกก็ปลูกได้ครับ แต่ก็ศึกษาเบิ่งว่าใน ในการปลูกเขาเฮ็ดจั่งใด ครับผม นี่นะครับ ก็คือใบนี้ใบ ใบชุดแรกออกมานี่ก็คือ ถ้ามันได้เพใบแก่แล้ว ก็คือมันสู้แดดได้แล้ว ก็คือโอกาสร่วงแทบสิบ่มีครับ คันบ่เจอพวกเพลี้ยลงเนาะ พวกแมลงปากดูด อาจสิปล่อยให้มันรกแหน่ครับ ก็คือลักษณะสวนนี่ก็คือจะ บ่หาเฟืองหาหยัง ซื้อเฟืองดอก ก็คือปล่อยให้มันขึ้นหญ้ามันขึ้นเนาะ ตัวนี้ ให้หญ้ามันขึ้นสูงๆแล้วมาตัด ตัดแล้วมาหุบคุ้มเลยครับ เก็บมาคุ้มเนาะ ก็คือบ่ต้องซื้อเฟืองนะครับ เอาง่ายๆซะ เงินซื้อเฟืองน่ะปล่อยให้หญ้ามันขึ้นเติมน้ำมัน มาตัดหญ้า คุ้มดีกว่าครับ จะบ่ได้เสียหลายต่อเนาะ จากเงินซื้อ เฟืองก้อน เฟืองอัดก้อนมา ก็เสียเงินอีกก้อนละสี่สิบห้าสิบบาท เราก็เอาเงิน เงินมาเติม ซื้อน้ำมันเติม เครื่องตัดหญ้า ตัดเอาครับผม ก็ปลูกคุ้มโค่นไว้ครับ แตงไทย ก็คุ้มโค่นได้ดีครับ แตงไทยเนาะ หญ้าก็บ่ขึ้นครับ คันปลูกอ้อมโพนเบิดก็หญ้าก็ขึ้นน้อย อันนี้ก็คือบ่ค่อยมีเวลามาเบิ่งปานใด เพราะว่าเขาเฮ็ดงาน ทั้งผัวทั้งเมียเนาะตอนนี้ ก็คือหยุดเดือนละเทื่อครับผม แต่มีเวลายามตอนเช้า ยามตอนแลงก็มาขึ้นไว้ครับ ก็คือเฮ็ดงานก็คือบ่ได้ เฮ็ดงานหน้าเดียวเนาะ ต้องเฮ็ดสองทางเนาะ เพราะว่าทุเรียนนี่ก็ มันเป็นพืชอายุ ยาวก็คือใช้ต้นทุนระยะยาวเนาะ เพื่อจะได้ผลผลิตก็ต้องหาทุน มาบำรุงรักษามันครับผม เพื่อมันสิใหญ่เพื่อจะได้ผลผลิตผลตอบแทนนี่ก็ ใช้เวลาโดนเติบครับ ก็คือการ เฮ็ดนี่ก็จะเฮ็ด ในสวนยางเนาะเป็นสวนยางเก่าที่ตัดออกมาแล้ว ตัดไม้ออกแล้วก็คือ ขุดเอาดินก้นบ่อนะครับ ก็คือดินก้นบ่อก็อยู่พุ่นล่ะครับ ดินก้นบ่อมากอง แล้วก็เอารถไถมา ดันดินนาตัวนี้ครับกลบอีกเทื่อนึง เพราะว่าดินก้นบ่อก็จะบ่แทบสิบ่มีสารอาหารล่ะครับตัวนี้ เราก็เลยได้ใช้ รถไถนี่มาดัน ดันดินนาขึ้นครับเอาแบบง่ายๆนี่แหละครับ ก็คือไผมีรถไถ ก็คือลดต้นทุนได้หลายครับตัวนี้ มีรถไถเองเนาะ กับแปลงนี้ก็ลงทุนไปแค่สองหมื่นกว่าบาทครับทุเรียนร้อย ทุเรียนเก้าสิบต้น กระทั่งไถ ทั้งขุดสระ ขุดสระก็ได้ดินพร้อมครับ ก็คือต้นทุนเดี๋ยวนี้ก็คือ ตั้งแต่เริ่มต้นมาก็ยังบ่เกินสองหมื่นห้า ก็คือเฮ็ดได้อยู่ครับ แต่ว่าระยะยาวก็คือการ รักษาการดูแลล่ะครับใส่ปุ๋ยใส่ยาล่ะครับ มันต้องซื้อตลอดเนาะตัวนี้ ก็คือผู้ใด สนใจอยากปลูก แนวทางแบบ สวนสันติ เฮ็ดนี่ก็เฮ็ดได้เด้อครับเด้อ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้ใหม่ครับสวัสดีครับ